สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสวนสานิตบอนสีนะคะ วันนี้พบกันตรงนี้นะคะ วันนี้หนูมีไม้จัดเซตนะคะ กับลูกไม้มาแบ่งปันนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นไม้จัดเซตประมาณ ไม่แน่ใจว่ากี่เซตนะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูกันในคลิปนะคะ แล้วก็ท้ายคลิปจะเป็น ลูกไม้นะคะ ก็ไปติดตามชมกันได้นะคะ วันนี้ไม้จัดเซตจะเป็นเซต3ต้นนะคะ ราคา 220 บาทนะคะ ปลายทางจะอยู่ที่ 240 นะคะ โอนหรือปลายทางก็ได้นะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ แล้วก็มีพี่ถามหูช้างมาเยอะนะคะ หูช้างตอนนี้หนูเหลือไซส์นี้เลยค่ะ ไซส์ใหญ่มากนะคะ กระถางน่าจะกระถาง10นะคะ อย่างนี้กระถาง10แล้ว นี่ค่ะ มีลูกติดด้วยนะคะ นี่เผื่อใครสนใจนะคะนำไปประดับบ้านสวยๆ หนูไม่ได้ถ่ายให้ดูนะคะ วันนั้น นี่ค่ะ วันนี้มาถ่ายให้ดูต้นใหญ่แล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ก็ มีต้นนี้นะคะ ที่ลูกติด อันนี้เอาไปที่600นะคะ600 บาท ด่างฮาร์ปด้วยนะคะ ด่างสวยนะคะ มันย้อนแสงหน่อยนะคะ ไปค่ะ ก็มาให้ดูต้นคลิปเลยนะคะเผื่อพี่ๆเปิดไม่เจอนะคะ เพราะว่าถามกันมาหลายท่าน เวลาบางทีหนูเอาไว้กลางคลิปนะคะ นี่ค่ะ หูช้างด่างเหลืองนะคะ ไปค่ะเดี๋ยวไปดูเซตแรกกันเลยนะคะ ของวันนี้ นี่ค่ะ อันนี้เซตแรกนะคะ เซตที่หนึ่งก็จะมีสุดปรารถนากัดสีกัดลายแล้วต้นใหญ่แล้วด้วยนะคะหนึ่งต้นนะคะ แล้วก็จะมีซูสีไทฮาวหนึ่งต้นค่ะ สีแดงๆนะคะ ใบดกๆ แล้วก็มีเทพอักษราหนึ่งต้นนะคะ เทพอักษรา เซตที่หนึ่งค่ะ220 บาทค่ะ ต่อไปเซตที่สองนะคะ เซตที่สองจะมีสีลำพูนหนึ่งต้นนะคะ แล้วก็มีสุดปรารถนาหนึ่งต้น มันจะย้อนแสงหน่อยนะคะ เดี๋ยวหนูปรับมุมกล้องอีกที อันนี้สุนทรภู่หนึ่งต้นนะคะ เซตที่สองสวยมากนะคะ อันนี้จะออกสีออกส้มๆนะคะ นี่ค่ะ ต่อไปเซตที่สามนะคะ เริ่มแจ่มขึ้นมาแล้วนะคะ เมื่อกี้ถ่ายย้อนแสงนะคะ เซตที่สามก็จะมีนางจามเทวีหนึ่งต้นนะคะ ใบดกมากดีค่ะ แล้วก็มีชมพูทวีปหนึ่งต้นค่ะ แล้วก็มีเศรษฐีทุพันนะคะ แต่นี้ไม่ชมพูนะคะ แต่ว่าถ้าลองไปวางแดดเยอะๆหนูว่าน่าจะชมพูกลับมานะคะบางช่วงนี้มันไม่ค่อยมีแดดนะคะ อันนี้เศรษฐีสุพรรณเลย สี drop ไปเลยนะคะ มีหนึ่งต้นนะคะ อันนี้เซตที่สามค่ะ ต่อไปเซตที่สี่นะคะ มีต้นนี้หนึ่งต้นค่ะ ชื่อว่าแสงกัลปพฤกษ์นะคะ ใบแข็งมากนะคะก้านแข็งแล้วก็สุนทรภู่นะคะ ใบดกก้านแข็งนะคะ อันนี้สุนทรภู่ค่ะสวยมากนะคะ แล้วก็จะมี ปีกนางฟ้านะคะ ปีกนางฟ้านี่ค่ะ เซตที่สี่นะคะ ต่อไปเซตที่ห้านะคะ เซตที่ห้าก็จะมีรัตนสินหนึ่งต้นนะคะ ป้ายสวยๆแบบนี้นะคะ หนึ่งต้นเลยไซส์ที่สวยแล้วนะคะ นี่ค่ะไซส์ใหญ่แล้วด้วย แล้วก็สุนทรภู่หนึ่งต้นนะคะ สุนทรภู่แล้วก็จะมีลูกไม้ค่ะ สีประมาณนี้นะคะหนึ่งต้น นี่ค่ะ เซตที่ ห้านะคะ ต่อไปเซตที่6นะคะ เซตละ220ทุกเซตเลยนะคะ วันนี้ อันนี้เป็นองคุลิมานนะคะก้านดำใบสวยเงานะคะ เริ่มกัดสีอีกแล้ว แข็งแรงมากนะคะก้านตัวนี้ แล้วก็มีเท้าฮิรันพนาศูนย์นะคะ ป้ายมาแล้วนิดๆนะคะ อันนี้แล้วก็มีสุนทรภู่1ต้นค่ะ สุนทรภู่เริ่มกัดสีสวยแล้วนะคะ นี่ค่ะเราจะกัดไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้ก็ค่ะเซตที่6ค่ะ ต่อไปเซตที่7เลยนะคะ เซตที่7จะมี อันนี้ค่ะลูกไม้เปิดๆนะคะ สวยมาก1ต้นนะคะ พร้อมใบดกรากทะลุนะคะ แล้วก็จะมีเทพอัศรา1ต้นค่ะ เทพอัศราเป็นบอนกาบนะคะ ปีที่แล้วราคาสูงมากนะคะ เทพอัศราเผื่อใครสะสมนะคะ แล้วก็มี อันนี้ค่ะ อันนี้คือนพเก้าแผงนะคะ แต่ก็ป้ายแดงๆมาเหมือนกันนะคะนี่ค่ะ ต้นใหญ่เหมือนกัน เซตที่7ค่ะ เซตที่8นะคะ เซตที่8จะมี หนุมานอมพระพา1ต้นนะคะ นี่ค่ะ เริ่มชมพูมาแล้วนะคะ เทพอัศรา1ต้นนะคะ แล้วก็มีเศรษฐีสุพรรณแบบที่ไม่ชมพูนะคะ1ต้นนี่ค่ะ เอาเศรษฐีสุพรรณเป็นไม้ชอบแดดนะคะเอาออกแดดเยอะๆเลยนะคะ แต่ว่าอย่าไปกลางแดดโดยตรงนะคะ ต้องมีสแลนนะคะ ต้องมีสแลนหล่อน้ำนะคะ เพราะบอนสีชอบร้อนชื้นนะคะ อันนี้เซตที่8ค่ะ ต่อไปเซตที่9นะคะ เซตที่9ก็จะมี อันนี้นะคะเป็นลูกไม้นะคะ ไม่มีชื่อนะคะ ขอบใบเหมือนตัดเส้นไว้เลยนะคะ แล้วก็เปิดเขียวๆแบบนี้ค่ะ เปิดเขียวอ่อนเขียวเข้มนะคะ เส้นใบออกสีแดงน้ำตาลนะคะ แล้วก็จะมีอันนี้เป็นปีกนางฟ้านะคะ1ต้น มีอันนี้ค่ะนายท้องเหม็น1ต้นนะคะ เซตที่9ค่ะ ต่อไปเป็นเซตที่10นะคะ เซตที่10มียุทธหัตถี1ต้นนะคะ แล้วก็มีเดี๋ยวเอาออกแป๊บหนึ่งนะคะ ได้ดูใกล้ๆ อันนี้เป็นสุวรรณภูมิค่ะ1ต้น สาวาลิน1ต้นค่ะ เซตที่10นี่นะคะ สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ วันนี้คัดมาให้ราคาพิเศษเลยนะคะ นี่เซตที่11นะคะ มีสีบุรีรัมย์1ต้นค่ะ เริ่มกัดสีกันลายมาแล้วนะคะ พระพิรันพนาศูนย์1ต้นค่ะ แล้วก็จะมีสาวาลิน1ต้นนะคะ เซตที่11นะคะ ใครชอบเซตไหนจดไว้ได้เลยนะคะ ต่อไปเซตที่12นะคะ ไก่อัมพันธ์นะคะ มีแข้งเป็นบอนกาบนะคะ ไก่อัมพันธ์ลายสวยนะคะ เหมือนหางไก่เลยนะคะ แล้วก็มีอันนี้เท้าจันทชนนะคะ1ต้น เท้าจันทชน มีขุนไก่1ต้นค่ะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ ขุนไก่เนี่ยค่ะ นี่นะคะอันนี้ใบใหม่เขาเนี่ยค่ะ ขุนไก่ ใบมันเกี่ยวกันอยู่นะคะ บางทีมันจะดูยากนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวหนูเอาออกมาให้ดูดีกว่า นี่นะคะ ขุนไกรอันนี้เซตที่12ค่ะ อันนี้เป็นเซตที่13นะคะเซตที่13ก็จะมีหนุมานออกศึกนะคะ ต้นประมาณ น่าจะประมาณ1ไม้บรรทัดนะคะ1ต้นนะคะ แล้วก็จะมีนี่ค่ะลูกไม้หน้าสวยมากค่ะเปิดๆนะคะ ต้นเท่าๆกับหนุมานออกศึกเลยนะคะ ต้นใหญ่แล้วนะคะ แล้วก็จะมีท้าวจันทชน1ต้นนะคะ เซตที่13ค่ะ เซตที่14นะคะ มีทิศทักษิณ1ต้นค่ะ กัดลายมาแล้วด้วยนะคะ เริ่มกัดสวยเลย แล้วก็มีดาวเคียงดินนะคะ ดาวเคียงดินก็คือน้ำเมืองนนท์ที่ไม่ป้ายนะคะ เขาตั้งชื่อใหม่ว่าดาวเคียงดินนะคะ แล้วก็จะมีท้าวหิรัญพนาศูนย์1ต้นค่ะ เซตที่14ค่ะ ต่อไปเซตที่15นะคะ เซตที่15ใบแห้งออกก่อน อันนี้แสงกัลปพฤกษ์นะคะ1ต้นนะคะ ไม้แข็งแรงแล้วก็ กระดูกชัดสวยนะคะ แล้วก็จะมีอันนี้ค่ะ1ต้น อันนี้เป็นหนุมานเชิญธงนะคะ1ต้น แล้วก็จะมีนี่ค่ะลูกไม้สวยอีก1ต้นนะคะ เซตที่15ค่ะ ต่อไปเซตที่16นะคะ16ก็จะมีลูกไม้เปิดฟอร์มใหญ่นะคะ1ต้นเลยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็จะมีอ้อมกอดขุนเขา1ต้นค่ะ แล้วก็มี กุมภกัน1ต้นนะคะ เซตที่16ค่ะ เซตที่17นะคะ มีจังหวัดสงขลาเริ่มกัดลายมาบ้างแล้วนะคะ นี่ใบใหม่นะคะ1ต้นนะคะ แล้วก็มีเท้าจันทชน1ต้นค่ะ แล้วก็มีสุดปรารถนาต้นใหญ่ๆกัดสีนะคะ1ต้น เซตที่17ค่ะ ต่อไปเซตที่18นะคะ วันนี้ยามาช่วยนะคะ18ก็จะมีม่านนางพิมพ์เริ่มกัดสีมาแล้วนะคะ1ต้น แล้วก็จะมีสุนทรภู่1ต้นนะคะ แล้วก็จะมีอันนี้อีก1ต้นค่ะ ท้าวหิรัญพนาศูนย์นะคะ เริ่มป้ายสวยแล้วนะคะนี่ค่ะ18นะคะ เซตที่19นะคะ19อันนี้เป็นพรเจ้าสัวนะคะ ด่างด้วยนะคะนี่ค่ะ เดี๋ยวให้ดูใบนี้นะคะ มันเอ็นหนีหนูนิดนึงนะคะ แล้วก็จะมีอันนี้นะคะหนูไม่รู้ชื่ออะไรนะคะ มี2ต้นใน1กระถางนะคะ อันนี้น่าจะเป็น อะไรสักอย่างนะคะจำชื่อไม่ได้นะคะนี่ค่ะ1ต้นแล้วก็ อันนี้จะเป็นพญามน1ต้นนะคะ อันนี้เซตที่19ค่ะ ต่อไปเป็นเซตที่20นะคะ20มีต้นนี้1ต้นค่ะ สวยมากนะคะต้นนี้ใบแบบ ดูขลังมากนะคะนี้ แล้วก็มีเงินทองนาค1ต้นค่ะ ไม้เหลืองนะคะ มีเทพอักษรา1ต้นนะคะ เทพอักษรานี่ค่ะ อันนี้เซตที่20ค่ะ220ทุกเซตเลยนะคะ ถ้าปลายทางจะอยู่ที่240 บาทนะคะ ตอนไม้ขนส่งไปอาจจะมีเฉาหรืองอบ้างนี่เป็นเรื่องปกตินะคะ พอไปถึงก็หล่อน้ำได้เลยนะคะ หล่อน้ำสักครึ่งกระถางได้เลยนะคะ แล้วก็ใส่ถ้าใครมี M150 ใส่ไปสักครึ่งฝานะคะ เพื่อให้ฟื้นตัวเร็วขึ้นนี่ค่ะยามาช่วยไปแล้วนะคะ หรือใครมีข้อสงสัยสอบถามทักมาได้เลยนะคะ มันนะไม้ไปอาจจะมีเอ็นบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกตินะคะ แต่ว่า ทักมาสอบถามวิธีได้นะคะ เพื่อให้เขาฟื้นตัวนะคะ อันนี้จะเป็นเดือนกรกฎาคมนะคะ กับไก่มเหสวนหนึ่งต้นนะคะ แล้วก็จะมีเมฆพับหนึ่งต้นนะคะ เซตที่ 21 ค่ะ ค่ะ เพราะว่าเวลาที่ ไม้อยู่ในกล่องนะคะ อยู่ในกล่องหรือว่าอยู่ใน เดี๋ยวเรียกใหม่นะคะ อยู่ในแก้วค่ะ อยู่ในแก้วที่เราแพ็คนะคะ เพราะว่าหนูจะแพ็คครอบไปนะคะ มันก็จะทำให้เนี่ยค่ะ มันจะอยู่อย่างนี้นะคะ บางทีใบมันอาจจะงอได้นะคะ เป็นเรื่องปกติไม่ต้องตกใจนะคะ พี่ๆ คือไม่ตายนะคะ แต่ว่าเราต้องหล่อน้ำนะคะ เพราะว่าบอนสีหนูแนะนำให้หล่อน้ำตลอดนะคะ เพราะว่าเขาชอบร้อนชื้นนะคะ ชื้นก็คือรากเนี่ยเขาจะดูดน้ำขึ้นมาได้ตลอดแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นเขาสมิงนะคะ อันนี้เซตที่ 22 แล้วนะคะ 22 เขาสมิงหนึ่งต้นนะคะ แล้วก็จะมีสาวโพธารามเนี่ยค่ะ เริ่มกัดขาแล้วหนึ่งต้นนะคะ มีพระโมคคัลลานะนะคะ หลุดกาบนะคะ ถ้าเขามีกาบมาแค่ใบเดียวนะคะหนึ่งต้นนะคะ นี่ค่ะ แต่ว่าไม่รู้ว่าโตหนูว่าผ่าออกมาน่าจะเป็นมีกาบอีกนะคะเนี่ยค่ะกัดสีกัดลายแล้วนะคะ เซตที่ 22 ค่ะ ที่เห็นกระดิกหางดิกๆนี่ แมวนะคะ <laughs> มานอนเมื่อกี้นะคะ ต่อไปเซตที่ 23 นะคะ มีเทพอัศราหนึ่งต้นนะคะพญามนหนึ่งต้นค่ะ แล้วก็จะมีสุนทรภู่หนึ่งต้นนะคะ เซตที่ 23 ค่ะนี่นะคะ ต่อไปเซตที่ 24 นะคะ อันนี้คนขายนะคะ ไม่รู้คนขายหรือคนป่วนนะคะ เซตที่ 24 จะมีนี่ค่ะ อันนี้หนูไม่รู้ชื่อนะคะ หนูไม่รู้ชื่อ แต่สวยดีนะคะ นี่ค่ะหนึ่งต้นนะคะ แล้วก็จะมีไก่อำพันหนึ่งต้นค่ะ แล้วก็มีอันนี้แม่กองนะคะหนึ่งต้น นี่นะคะ เซตที่ 24 ค่ะ ไปเซตที่ 25 นะคะ นี่นะคะอันนี้สูงหน่อยนะคะ 25หนุมานออกศึกนะคะ แล้วก็จะมีนี่ค่ะ พรเจ้าสัวนะคะ แล้วก็มีหงเหินนะคะหนึ่งต้น เซตที่ 25 ค่ะ หงเหินเอาใบให้ดูนะคะ นี่ค่ะ หงเหินนะคะ เซตที่ 25 ค่ะ ต่อไปเซตที่ 26 นะคะ 26 วันนี้พิเศษมีซับนะคะ มีซับกระดูกดำสวยนะคะ นี่ค่ะ ชื่อดีด้วยนะคะ มีซับนะคะ มีจอมทัพนะคะ แล้วก็มีจูกัดเหลียงนะคะหนึ่งต้นนี่ค่ะ จูกัดเหลียงฟอร์มสวยมากนี่ เซตที่ 26 ค่ะ ไปเซตที่ 27 นะคะ 220 ทุกเซตเลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นดาวเคียงดินนะคะ หรือว่าน้ำเมืองนนท์ที่ไม่ป้ายตั้งชื่อใหม่ว่าดาวเคียงดินนะคะ แล้วก็มีหยดเลือดนางพิมพ์ค่ะ สวยนะคะใบนี้ อันนี้ต้นแข็งแรงนะคะ หยดเลือดนางพิมพ์ แล้วก็จะมีเทพสายลุงนะคะ แต่ว่าเขาจะเป็นเขียวหน่อยนะคะ มีด่างแค่กับกาบนะคะ นี่ค่ะ ประมาณนี้นะคะ แต่ว่าแม่เขาด่างสวยมากนะคะ นี่ไม้อันนี้มันแบบว่าด่างแต่ไม่เยอะนะคะ อันนี้ให้ไปที่ เซตที่ 27 นะคะ220 ปลายทางบวก 20 บาทนะคะ ต่อไปเป็นเซตสุดท้ายของวันนี้นะคะ มีหมอยอดเดช1ต้นนะคะ หมอยอดเดชแล้วก็มีเทพอาสรา1ต้นนะคะ แล้วก็จะมีสุนทรภู่1ต้นค่ะ เทพอาสราต้นนี้จะไม่ป้ายนะคะ นี่ค่ะไม่ป้ายแต่ว่าเม็ดสวยนี่ค่ะเม็ดสวยนะคะ เป็นบอนกาบแล้วถ้าไม่ป้ายแบบนี้จะโตเร็วนะคะ เซตที่ 28 ค่ะ ค่ะก็มีมาทั้งหมด 28 เซตนะคะ ใครสนใจเซตไหนก็แจ้งหนูมาได้เลยนะคะ เซตละ 220 บาท ปลายทางอยู่ที่ 240 บาทนะคะ นี่ค่ะ ก็การจะส่งหนูจะส่งทางไปรษณีย์ไทยนะคะ ก็จะส่งเป็นกล่องนะคะ ส่งแบบกล่องห่อแล้วก็ยัดใยด้วยนะคะใยสังเคราะห์นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ส่งแบบนี้ไปนะคะ ก็จะถ่ายไม่ให้เห็น นะคะ ไม่เห็นชื่อนะคะ แล้วก็จะแปะสติกเกอร์ต้นไม้แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ ก็ประมาณนี้เลยนะคะ ใครสนใจก็สั่งมาได้นะคะ นี่ค่ะ หนูก็จะส่งของทุกวันเลยนะคะ ใครสนใจก็สอบถามได้แล้วก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามาชมนะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้หนูหน่อยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันต่อลูกไม้นะคะ สามารถสั่งรวมกันไปได้นะคะถ้าสมมติสั่งเซต1เซตสมมติเซต18 1เซตแล้วก็เพิ่มลูกไม้อย่างนี้จะไม่เสียค่าส่งแล้วนะคะ เพราะว่าในเซตนี้หนูรวมค่าส่งเรียบร้อยนะคะ ราคาคุ้มมากนะคะ ถ้า แยกต้นนะคะ จะได้ราคาที่ ไม่ถูกอย่างนี้นะคะ โอเคค่ะ วันนี้เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ค่ะก็วันนี้มีลูกไม้มาแบ่งอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ วันนี้เป็นขออนุญาตเป็นต้นละ50แล้วกันนะคะหมูกลัวว่าจะไปดูซ้ำกับ EP ก่อนหน้านะคะ ตอนแรก49นะคะ ขอเป็น50นะคะ จะสลับกันไป49 50นะคะ เพิ่มเติมไป1บาทนะคะ ก็ คลิปนี้เป็นต้นละ50บาทนะคะ ใครสนใจต้นไหนก็จดชื่อแล้วก็จดหมายเลขนะคะ แล้วก็ จดแล้วก็โทรมาบอกหนูได้เลยนะคะ นี่ค่ะ ไปค่ะ เป็นค่าส่ง50ปลายทางบวก20ก็เป็น70นะคะ ไปค่ะ เดี๋ยววิวกันเลยนะคะ อันนี้นะคะเป็นต้นที่1ค่ะ ต้นที่1นี่ค่ะ สวยนะคะ ลายสวยเม็ดสวยมากนี่นะคะ ต้นที่1ค่ะ อันนี้นะคะ ต้นที่2ค่ะ นี่นะคะ มี2สี อันนี้เปิดๆนะคะ สวยมาก40 50 บาทนะคะ50 บาท หรือว่าแจ้งเป็นคลิปก็ได้นะคะ คลิปนี้คลิปที่เท่าไหร่นะคะ แล้วก็แจ้งหนูมานะคะ เพราะว่าบางทีมันจะมีคลิปก่อนหน้าหนูกลัวจะ เข้าใจผิดกันนะคะ เดี๋ยวจะได้ไปผิดต้นนะคะ อันนี้50 บาทนะคะ ต้นที่2ค่ะ ต่อไป ต้นที่3นะคะ ต้นที่3 50 บาทค่ะ อันนี้จะเป็นใบสวยนะคะ เป็นต้นคู่นะคะ ต้นที่4นะคะ นี่ค่ะ50 บาทนะคะ ต้นที่4 อันนี้ต้นที่5นะคะ มีใบสวยแบบใบยาวมาด้วยนะคะ มีเปิดชมพูด้วยค่ะ ต้นคู่นะคะ ต้นที่5ค่ะ50 บาทค่ะ ต้นที่6นะคะ มีด่างหูใบด้วยนะคะ นี่ค่ะ50นะคะ ต้นที่7นะคะ50 บาทค่ะ ต้นที่8นะคะ เม็ดสวยมากนะคะนี่ค่ะ50 บาทค่ะ ต้นที่8ต้นที่9นะคะ แอบติดด่างเปิดด้วยนะคะ นี่ค่ะ ขอบมีสวยมากเม็ดสีสวยค่ะ อันนี้ต้นที่9นะคะ50 บาทค่ะ ต้นที่10นะคะ50 บาท แอบติดด่างด้วยนะคะ50 บาทค่ะ ต้นที่10ต้นที่11นะคะ ใบสวยมากนี่ค่ะ50 บาทค่ะ ต้นที่11ต้นที่12นะคะ สีหวานมากมีเม็ดด้วยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ต้นที่12นะคะ50 บาทค่ะ อันนี้ต้นที่13นะคะ13สีหวานมากนะคะ นี่ค่ะ13ฟอร์มกอเลยนะคะ อันนี้นะคะต้นที่14นะคะ มีสีแปลกๆมา1ต้นนะคะ สะดือดำแล้วก็เปิดชมพูแบบนี้ค่ะ ฟอร์มกอเลยนะคะ14ค่ะ อันนี้ต้นที่15นะคะ เป็นติดด่างเหลือบๆนะคะ สวยมากสีเข้มๆนะคะ15ต้นละ50 บาทนะคะ ต้นที่16ค่ะ มี2ต้นคู่แล้วก็ไม่เหมือนกันด้วยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ต้นที่16สวยนะคะ อันนี้ออกสีหวานๆชมพู อันนี้เม็ดชมพูพื้นออกเข้มๆค่ะ16นะคะ ต้นที่17นะคะแอบติดด่างมาด้วยนะคะ17นี่ อันนี้ก็สวยนะคะ มีหลายต้นในหนึ่งกระถางนะคะ17อันนี้ต้นที่18นะคะ18นะคะ50 บาทค่ะ สวยมาก อันนี้ต้นที่10เท่าไหร่แล้วยาย
8
18ละ19นะคะต้นนี้19 50นะคะ นี่ค่ะ สวยมาก นี่ต้นที่20นะคะ50 บาท ต้นที่21นะคะต้นนี้สวยมากกัดชมพูมาแล้วนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นแบบด่างเปิดนะคะ เม็ดขาวนี่ค่ะ ต้นที่เท่าไหร่แล้วนะ20นะคะ21แล้วค่ะต้นนี้ เอาใหม่นะคะในต้นนี้21นะคะ21ต้นนี้เป็นเปิดเข้มๆนะคะอันนี้ต้นที่22ค่ะ อันนี้ต้นที่23นะคะ แอบป้ายชมพูมานิดๆด้วยนะคะ นี่ค่ะ23 50 บาทค่ะ อันนี้ต้นที่24นะคะ24สวยมากเลย มีลูกๆด้วยนะคะ ส่วนใหญ่มีลูกๆเกือบทุกต้นเลยนะคะ24ค่ะ25นะคะ นี่ค่ะฟอร์มกอเลยนะคะ50 บาทค่ะ อันนี้กระถางที่27นะคะ27อันนี้แน่นมากนะคะ กระถางที่28ค่ะ นี่กระถางที่29นะคะ อันนี้กระถางที่30นะคะ30 กระถางที่ 31นะคะ อันนี้กระถางที่ 32นะคะ นี่ค่ะ มีสีชมพู มีลายสวยๆแบบนี้คล้ายๆพวกแตงโมด้วยนะคะ เป็นลูกไม้ค่ะ 32นะคะ อันนี้กระถางที่ 33ค่ะ เปิดสวยนะคะ แล้วก็มีลูกไม้กัดสีด้วยนะคะ 33อันนี้ลายสวยหวานมากนะคะ แล้วก็มีนี่ค่ะ อันนี้ลูกไม้กัดเม็ดสวยนะคะ สีเขียวกัดเม็ดสวย อันนี้ 34ค่ะ อันนี้กระถางที่ 35นะคะ นี่ค่ะ เป็นฟอร์มกอเลยนะคะ อันนี้กระถางที่ 36นะคะ 50 บาทค่ะ อันนี้ 37นะคะ เป็นเม็ดขาวนะคะ เผื่อใครชอบสะดือแดงนะคะ อันนี้เป็นไม้กัดสีด้วยนะคะ 30เท่าไหร่นะ 37นะคะ ตัวนี้ 38นะคะ 38แอบมีใบไผ่ติดไปต้นหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ 38ต้นสุดท้ายนะคะ 39นะคะ วันนี้ได้ 39ต้นนะคะ ที่ปักชื่อหนูหมดนะคะ 39นะคะ วันนี้ต้นละ 50 บาทนะคะ เพื่อให้ไม่เป็นการซ้ำกับรอบที่แล้วนะคะ นี่ค่ะ 50 บาทนะคะ ใครสนใจต้นไหนก็ทักมาได้เลยนะคะ วันนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ